ทำภาพ cover page ยังไงให้สวยและก็ดูแพง ลอง 3 เทคนิคนี้ที่หมิงกำลังจะบอกคุณค่ะ ข้อที่ 1สำคัญที่สุดเลยที่คุณต้องมีก็คือ ภาพของคุณต้องชัด ไม่แตก ไม่เบลอเด็ดขาด การที่ภาพของคุณชัดเนี่ยนะคะ นอกจากมันจะทำให้เพจของคุณดูดีแล้ว มันยังสื่อถึงความใส่ใจความตั้งใจของคุณอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าปก Facebook ปก Cover Page ของคุณเนี่ยนะคะ มีภาพตัวคุณอยู่ด้วย โดยเฉพาะนะ ถ้าคุณกำลังทำ personal branding หรือสร้างตัวตนอยู่ด้วยแล้วก็ การที่คนกดเข้ามาในเพจของคุณเนี่ย แล้วเห็นรูปคุณชัดๆเลย มันจะทำให้เขาจำคุณได้มากขึ้นค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือภาพคุณต้องสวยจึ้ง สวยธรรมดาไม่ได้นะ ต้องสวยจึ้ง ของตกแต่งเอยอะไรเอยเนี่ย มันก็ควรจะไปในทางเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าคุณใช้โบ Luxury แบบนี้เลยนะ กับธงการ์ตูนการ์ตูนแบบเนี้ย มาอยู่ด้วยกัน อันเนี้ยมันก็จะไม่เข้ากันแหละ มันจะทำให้ภาพของคุณเนี่ยดูงงๆ สเปะสปะ และถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่มีได้ครบทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ รับรองว่าเพจของคุณเนี่ยจะดู professional ขึ้น และก็สวยแพงขึ้นแน่นอนค่ะ